กับสวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพวันนี้ทองมีสามดาวได้เดินทางมาหาคุณพ่อวัวเนาะค่ะเนาะ มาหาคุณพ่อหญิงก็ต้องบ่พลาดมาหาคุณพ่อวัวค่ะท่านผู้ชมเพิ่นเป็นเสี่ยวกันค่ะท่านผู้ชมเนาะค่ะเนาะ ประจำงวดวันที่16นี่ค่ะคุณพ่อวัว ฝันดีค่ะท่านผู้ชม ฝันเห็นผีผู้เฒ่ามาหา ย่างกายหน้าบ้าน มาขอกินน้ำกับคุณพ่อวัว ก่อนจะกลับ ก็ฮ้องบอกเลข สองโตวค่ะท่านผู้ชม บอกเลขสองโตวเม็ดเดียวนะคะเนาะจะเป็น ตัวเลขเด็ดตัวไหนนะคะเนาะก็ไปรับชมกับคุณพ่อวัวพร้อมๆกันค่ะก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ทองมีสามดาวนำไปเด้อค่ะก็ไปรับชมรับฟังกับคุณพ่อวัวพร้อมๆกันเลยค่ะ
ครับสวัสดีครับพ่องัวสวัสดีคร
ครับสวัสดีค่ะพ่อวัวัสวัสดีค่ะ
บครับผมเนาะโอ้ มื้อนี้ ใส่เสื้อสีงามเนาะพ่องัวเนาะ
อืม
ครับผมเสี่ยวพ่อหญิงนี่ล่ะครับท่านผู้ชมเสี่ยวพ่อหญิงคุณพ่อหัวหน้าผีของเฮาอันนี้ก็พ่องัวเป็นผู้ที่ฝันแม่นอีกผู้หนึ่งเนาะครับเนาะ เว้าสู่ FC ฟังหน่อยครับคุณพ่องัวฝันว่าจังไดเนาะครับ
ฝันว่าอันผู้เฒ่ามาบอก
ผู้เฒ่าบ่ครับ
ฝันผู้เฒ่า
ว่าผู้เฒ่าผู้หญิงหรือผู้ชายเนาะ
เป็นผู้หญิง
ฝันอยู่ไสนี่ครับ
ฝันอยู่บ้าน
เพิ่นมาหยังผู้เฒ่าเพิ่นมาแนวใด
เพิ่นมา อันธุระ เพิ่นมาเจ้าเพิ่นมาแต่ทางใดเพิ่นมาแวะ
เพิ่นมาแวะ
มาแวะมา อันนี้ย่างผ่านหน้าเรือน
ย่างผ่านหน้าเรือนเลย อืม
พา อันนี้หน้าบ้านนั่นล่ะ
เคยเห็นหน้าเห็นตาบ่ครับ ผู้เฒ่าผู้นี้
บ่ เห็น ความแปลกๆฝันความว่าเพิ่นมา จักหาอิหยัง
จักมาหาหยังบ่ฮู้
บ่รู้เพิ่นสิมาหาอิหยังเพิ่นก็มาแวะ ขอกินน้ำกินในนี่ล่ะ
มาขอกินน้ำกับพ่องัว
มาขอน้ำกินแล้วก็เอาน้ำให้เพิ่นกิน
โอ้ย ครับ
เพิ่นก็พายกระต่าน้อยเพิ่นก็สิกลับเพิ่นก็บอกเลข15
ผู้เฒ่าพายกระตาน้อยมาหาบอกเลข15
15
เป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก่อนนะ
ผู้หญิง
ผู้หญิง
พาย ผีผู้เฒ่าผู้หญิง
โอ้ผีผู้เฒ่า โอ้ ผีผู้เฒ่าผู้หญิง
เพิ่นสิกลับบ้านเพิ่นก็บอกให้โชคให้ลาภเด้อเสือเด้อเฒ่า
ครับ
15เพิ่นว่า
15
15
ครับผม
เพิ่น บอก15มันแล้วแต่สิกลับเอา
แล้วแต่สิกลับเอาเนาะ
จักสิออกล่างออกบนเท่านั้น
ครับ
บ่รู้เพิ่นบอก15ตัวเดียวคุณลูก
โคโลเลย อืมครับครับ
แล้วแต่สิกลับเอาเด้อเฒ่าเอ้ยเพิ่นบอกจั่งซี้
ครับ บ้านเลขที่พ่องัวตัวไหนครับนี่
บ้านเลขที่87
บ้านเลขที่87เนาะ เพราะว่าผู้เฒ่าเพิ่นย่างอ้อมเรือนบ่
เพิ่นก็เบิดเบิ่งอยู่
แนมเบิ่งเรือนซื่อๆโอ้ครับผมครับผมเอาก็ลองกันบ้านเลขที่87นำลองเบิ่งเนาะเพราะว่าเป็นเลขที่สวยงามอยู่ครับ87นี่ก็ดี
แม่น
ครับแต่ที่สำคัญนี่เพิ่นก็ฮ้องบอกแล้วล่ะเนาะ FC เนาะ
เพิ่นก็บอกแล้ว
15หรือ51พ่องัว
15เพิ่นว่า
15โอ้ครับผมแน่นอนเนาะ
ก็กลับเอาจักสิออกล่างออกบนเท่านั้นแหละ
ครับ อืมครับผมครับผม
เพิ่นก็บอกได้ เท่านี้ล่ะบอก ปองเดียวนี่ล่ะ
เห็นชัดเจนบ่ครับผู้เฒ่าผู้นี้
ชัดเจนอยู่
ได้คุยกันหยังอีกบ่ครับได้คุยว่าจั่งใดบ่
คุยอยู่เพิ่นว่าสิเมือเด้อเฒ่าเอ้ยเพิ่นว่า
โอ้สิเมื่อเด้อเนาะ
เพิ่นก็พายกระตาน้อยหมากเพิ่นนั่นล่ะย่างนำทางเด้งๆขึ้นไปทางตะวันตกบ้านพุ่นน่ะ
อืม อืมแต่มันตกบ้าน
เพิ่นก็สิเมือบ้านเพิ่นเพิ่นว่า
ครับ
แม่นคนคนเดียวอยู่บ่คะที่บอกคุณพ่องัว5005
สิแม่นคนนั้นมาจากงวดบ่หันเพิ่นก็มาบอก อยู่ อันนี้5005มันก็ออกอันนี้
อืมงวดก่อนนี่มีคนมาบอก5005เนาะ
แม่น
ผู้เฒ่าคือกันค่ะผู้เฒ่า
อืมเป็นผู้เฒ่าคือกัน
แม่น
ผู้เฒ่า
โอ้ครับผมครับผม
งวดนี้มาให้15
15โอ้
ทวนๆเลยแล้วได้สิกลับเอา
ครับ
แล้วบอกฟองเดียวคุณรู้เลย
โอ้ ขอโทษขออภัย FC เนาะ15ปองเดียว ครับก็ลองเอาไปซื้อลอตเตอรี่ครับผมว่าลองเบิ่งเด้อเนาะครับเนาะ อันผีผู้เฒ่าเนาะนี่เนาะบ่ได้ไปเอากับน้ำกับหยังตัวพองัว
แม่น บ่
อืมบ่ได้ไปเอากับกินน้ำกินหยังเลยเนาะ
บ่ได้แปลบอก
โอ้
ตัวเดียวเลย
ตัวเดียวโดนๆเลยอืมครับผมครับผม
บ่ได้แปลเลยตัวนี้
ครับมีอิหยังอีกบาดนี้ผี อิหยังก่อพองัวฝันเห็นดูๆ
ผีแม่หม้ายผีแม่หม้าย ได้มาหาบ่คะผีแม่หม้าย
ผีแม่หม้าย
ผีแม่หม้ายเนาะ
บ่เห็น
หายเลยบ่ครับพ่องัว
หายเห็น
โอ้
แต่ผู้เฒ่าผีผู้เฒ่า
โอ้ผู้เฒ่า
บัดนี้
ผู้เฒ่าเจ้าที่ผู้หญิงเนาะ
แม่น
ครับผม เอาก็ขอให้มีโชคกับพ่องัวครับท่านผู้ชมเพิ่นก็เป็นเสี่ยวกันกับพ่อหญิงเนาะครับท่านผู้ชมเนาะก็บ่พลาดครับฝันแม่นทั้งสองคนล่ะครับท่านผู้ชมแต่ก็มันมีเข้ามีหลุดบ้างก็บางงวดก็เข้าบางงวดก็บ่เข้าก็ขอโทษขออภัยเนาะครับเนาะบัดถ้า FC ฝันเกี่ยวเลขตัวนี้15นี่บัดถ้ามักตัวเลขชุดนี้ก็ลองเอาไปซื้อลอตเตอรี่ลองเบิ่งครับคันถ้าบ่มักก็บ่เป็นหยังเนาะครับเนาะเฮาก็ฟังไว้เพื่อเป็นแนวทางเนาะครับเนาะคันถ้า FC แปลได้ว่าสิแปลผู้เฒ่าถือกระตาหมากอยากกินน้ำก็ให้ FC แปล เอาครับก็คอมเมนต์มาบอกเบาแอมบ่ตรงนำเด้อครับเนาะ สุดท้ายนี่ก็ขอขอบคุณพ่องัวหลายๆครับครับสวัสดีคร
ขอบคุณค่ะคุณพ่อวัวขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ับครับผมเนาะ เดี๋ยวเบา
นี่เนาะคะท่านผู้ชม เลขของคุณพ่อวัวค่ะท่านผู้ชม คุณพ่อวัวฝันเห็นผีผู้เฒ่า มาขอกินน้ำก่อนจะกลับก็ฮ้องบอกเลข1515 1551กลับไปนำแน่เนาะค่ะท่านผู้ชม บ้านเลขที่ของคุณพ่อวัวกับบ้านเลขที่87ค่ะท่านผู้ชม87เลข7กับเลข1มันโตเดียวกันก็อย่าลืมกันไว้นำแน่เนาะค่ะท่านผู้ชม8781 8781ค่ะท่านผู้ชม ประจำงวดวันที่ 16 กรกฎาคม พศ 2566 ค่ะ สำหรับคลิปนี้เท่ามี 3 ดาวกศิลาท่านผู้ชมไปก่อน เจอกันคลิปหน้าค่ะก็อย่าเพิ่งพาไปใส่เนาะค่ะท่านผู้ชม ทองมี 3 ดาวมีของดีมาฝากท่านผู้ชมค่ะ ไปรับชมเบิ่งของดีกับบ่าวแอมลอทงกันเลยค่ะ
บ่าวแอมเราทรงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวมีของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบ่ดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
อันนี้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้ เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหล้วเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ
ค้รับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้ง
ครับผม
รวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อหนุ่มกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม เบาแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่าน เอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับ ขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า หยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ก็เป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าใช้ดีแฮงครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนฮักคนหลง เบาแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุ ให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่1ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงก็สิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ